สวัสดีค่ะ จอยไลลานะคะ ทำอาชีพเป็นดีเจค่ะ คือทุกวันนี้จอยจะดูแลรูปร่างโดยการทาน ไอ เอฟ นะคะ แล้วว่าด้วยอาชีพอะค่ะทำให้จอยไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาน้อย พักผ่อนน้อย แต่อยากรักษารูปร่างให้ยังคงดีเหมือนเดิม ก็เลยลองมาเลือกใช้นะคะ โปรแกรม BSAM ที่ Florenza ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งมันใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเอง เหมือนเราได้ซิทอัพจริงๆอะค่ะ มีความแบบหน่วงๆนิดนึง จอยคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีเวลาและอยากรักษารูปร่างประมาณนี้น่าจะเข้ากับจอยมากกว่าสำหรับใครที่อยากมีรูปร่างที่ดี
Okay.
เอล เอส นะคะ และไม่มีเวลาอยากใช้แบบโปรแกรมเร่งด่วนแบบจอยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ คิดจะสวยคิดถึง Florenza Clinic ค่ะ